รถคันนี้นะครับ สีนะครับผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงล่างให้เต็มร้อยอ่ะ เครื่องเกียร์ให้เต็มร้อยเลยนะครับ ภายในให้เต็มร้อยนะครับ สภาพนี้นะครับผมบอกเลยนะ สภาพนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าลูกค้าที่หารถ MAZDA สองนะ Spirit Sport อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ครับผมกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับเซลอาร์นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมเอานี่ครับ MAZDA สองนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Max Sport ปี สองพันสิบ นะครับ มานำเสนอนะครับ วันนี้ก็ผมก็เอา MAZDA สอง มานำเสนอเหมือนกันนะครับ เป็น MAZDA สอง หนึ่งจุดห้า Spirit Sport นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะ ราคาก็จะ diff กว่าคันปี สองพันสิบ นิดหน่อยนะครับ ผมบอกเลยว่า ออปชั่นต่างๆครับ เหมือนกันเปียบเลยนะครับ ครับ คันนี้นะครับ เป็น MAZDA สอง หนึ่งจุดห้า Spirit Sport นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้นะครับ สีแดงฉ่ำๆเลยครับ นี่ครับ ภายนอกนะครับ โอ้โห สีแดงแบบจี๊ดเลย ใครเห็นนะครับ สะดุดตาแน่นอน มานะครับ มาด้วยอุปกรณ์ตกแต่งครบเลยนะครับ คันนี้ แล้วก็นะครับ มากับพร้อมกับไฟใหญ่หน้าหลอดไฮโดรเจน ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ กระจังหน้าสีดำ โลโก้โครเมียม ตะแกรงในกันชนสีดำครบเลยนะครับคันนี้บอกเลยนะ โอ้โห ใครเห็นแล้วสะดุดตาแน่นอนนะสะดุดตานะครับ อย่างคันที่แล้วนะครับ มันเป็นรถเดิมนะครับ คันที่แล้วเป็นรถเดิมนะ คันนี้ผมจะเอารถที่มันจัดทรงมาแล้วนะครับ มานำเสนอนะครับ ด้านข้างของเขาเขาก็จะมาด้วยล้อ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ มาด้วยยางครับ หนึ่งเก้าห้าห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ตรงนี้ โอ้โห เป็นยางแม็กซิสนะครับ ยางซิ่งด้วยนี่ โอ้โห เฟี้ยวๆเลย ใครเห็นแล้วสะดุดตาแน่นอนนะครับ จัดทรงมาสวยงามนะครับ ด้านข้างตรงวงโคนก็จะมีไฟเลี้ยวตรงวงโคนข้างนะครับตรงนี้ครับ ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างไม่มีนะครับ ฝาครอบสีเดียวตัวรถนี่มาดูเลย แล้วคันนี้จะแตกต่างกว่าแม็กนะครับ ตอนกว่าแม็ก แม็กจะเป็นกุญแจ keyless นะครับ แต่ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับอ่ะที่การดูรถของผมก็เช่นเคยนะครับ ดูเม็ดอาร์คเหมือนเดิม นี่ครับเม็ดอาร์คครับผม สวยๆเลยครับตัวนี้ รถคันนี้เป็นรถสีเดิมนะครับ ไม่ได้กลับสีนะครับ ผมบอกเลยนะ สวยๆนี่บอกเลย เพราะว่า Mazda เขามีสีแดงตัวนี้นะอ่าฮะเป็นไงเม็ดอาร์คสวย หัวน็อตสวยนะครับ นี่ ดูเม็ดอาร์คกันดีกว่า สวยๆเลยครับนี่ฮะไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ากลัวบางคนนะครับ ลูกค้าบางคนนะครับ กลัวว่าเฮ้ยรถมันกลับสีมาเปล่าอ่าไม่ใช่นะครับรถสี standard จากโรงงานนะครับ ผมบอกเลย สวยๆเลยครับ ด้านท้ายก็มาครับ ด้านท้ายก็จะมีสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์หลังมาไฟเบรกดวงที่สามมานะครับก้านปัดน้ำฝนครับ โลโก้นะครับ โลโก้แผ่นเพจบอกว่ารถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า แตกต่างแน่นอนครับเซ็นเซอร์นะว่า park sensor ก็ไม่มีนะครับผมบอกเลย แต่มีนะครับมีนี่ดำๆนี่คือว่าชายในชายในกันชนมาเฟี้ยวๆเลยท่อนะครับเป็นปลายท่อไทเทเนียมมานะครับตรงนี้อืม ก็โอเคนะไม่ขี้เหร่ครับใช้ได้อยู่นะครับตรงนี้ ด้านท้ายนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าเขาก็ตกแต่งมานะครับนี่ มี X bar มาด้วยครับ X bar นะครับ X bar ครับผมตรงนี้ X bar ครับไม่ใช่งานฟิล์มนะครับเป็นงาน งาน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 นี่งานเชื่อมเลยครับตรงนี้สวยๆครับ บางคนก็ถามว่าไอ้ตัวนี้มีไว้ทำไมนะครับอ่าหนึ่งเลยมีไว้ให้ถามนะครับสองนะครับ ช่วยนะครับ safety ตัวถังรถนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับเหล็กพวกนี้จะไปค้ำตัวถังนะครับทำให้ไม่ ไม่บี้นะครับง่ายๆไม่บี้ไม่บี้นะครับก็มันก็มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์นะครับผมบอกเลยมีประโยชน์นะตรงนี้ ดูหัวน็อตนี่ครับน่าหัวน็อตนี่เดิมๆเลยครับนี่ ครับผมเดิมๆนะครับรถเนี่ยไม่ได้ ชนท้ายมาหรือว่าชนหน้ามานะครับผมบอกเลยว่าฝาเดิมนะครับตรงนี้ผมบอกเลยนะ อ่าฮะโอเคบอกเลย ยางมันก็เป็นยางไซส์เดียวกันหมดเลยครับสี่เส้นนะครับผม ดู ดู mark ดีกว่าดูเม็ดอาร์คกันดีกว่านี่เป็นไงครับผม เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกๆคลิปที่ผมทำนะ แต่เพียงแต่ว่าโอเค ลูกค้าจะโดนใจคันไหนก็เท่านั้นเองครับผมผมก็เอามาทำให้เป็น guideline เท่านั้นนะครับนะ มาดูกัน นี่ฮะ รถมันสวยครับผม บอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะผมบอกเลยนะว่าราคาว้าวแน่นอนนะครับสภาพนี้นะครับผมบอกเลยนะสภาพนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับหรือว่าลูกค้าที่หารถ MAZDA สองนะครับ Spirit Sport อยู่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่า ออกไปเนี่ย ท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะครับหนึ่งเนี่ยมีล้อให้แล้วนะครับสอง มีมีท่อมาให้สามมี Defi มาให้สี่มี X bar มาให้โอ้ครบครับตรงนี้ ขับไปก็ เอาง่ายว่าเติมน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับผม ขี่ไปโรงเรียนขี่ไปทำงานขี่ไปรับสาวนะครับเฟี้ยวคันนี้เลยผมบอกเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันดีกว่า ว่าในห้องเครื่องเขาจะสวยแค่ไหนไปดูกัน นี่ครับท่านผู้ชมเรามาดูในห้องเครื่องกันเลยนะครับโอ้โห นี่ครับผมบอกเลยนะครับว่า ไม่เป็นรถเดิมจริงรถสวย รถนี่ครับหน้าเดิมหลังเดิมคานเดิมหมดเลยนะครับนี่ครับผมบอกเลยนะ นี่ครับหัวน็อตนี่ไขแล้วนะครับหัวน็อตไขแล้วนะครับไขนี่ไม่ใช่อะไรครับถอดฝาโปร่งมาทำสีนะครับตรงนี้ถอดฝาโปร่งมาทำสีนะครับผมบอกเลยว่า รถคันนี้นะครับ นี่ตัวถังนี่ครับพวกนี้อ่า เนี่ยครับเป็น แก้มเดิมซ้ายขวานะครับที่ติดรถนะอันนี้คือว่าเกิดสีที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรทำไมสีแดงมันหายไป เพราะว่ามันเป็นแก้มเดิมจากโรงงานนะครับมันคล้ายๆสีพื้นนะครับสีพื้นของโรงงานเลยอันนี้เขาก็มาทำสีอันนี้สีที่มันหายไปคือเกิดจากการใช้งานของรถคันนี้มานะครับว่ารถอายุ เกือบสิบปีแล้วมันก็ต้องมี สีที่มันหายไปบ้างนะครับนี่ผมบอกเลยกล้าการันตีว่ารถมันไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับผมคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับบอกเลยนะครับเป็น MAZDA สอง หนึ่งจุดห้า Spirit Sport นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับมาด้วยแรงม้าหนึ่งร้อยสามแรงม้านะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับอุ้ยรอบมาไวแน่นอนนะครับรอบมาไวแน่นอนเฮ้ยผมบอกว่าใครหาอยู่รุ่นนี้นะครับ ไม่ผิดหวังเอาง่ายๆว่าตัวนี้มันเป็นทรงแฮชแบ็กนะครับ มันจะดูสปอร์ตกว่าทรงซีดานเป็นพวก Vios นะครับผมบอกเลยนะว่าอันนี้รูป เรียวลักษณะของเขานะครับ มันกระทัดรัดมันกระทัดรัดหาที่จอดง่ายผมบอกเลยว่า น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ผมบอกเลย ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าระบบ safety นะครับมีมาครบนะครับตรงนี้ ดิสเบรกคู่หน้านะครับคู่หลังจะเป็น drum นะครับระบบ เอ บี เอส นะครับมีครบนะครับ Airbag นะ เอส อาร์ เอส มีครบนะครับกระจกเป็นกระจกนิรภัยนะครับตัวถังก็เป็นตัวถังนิรภัยนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ครับเขาออกแบบมาได้สมบูรณ์นะครับผมบอกเลยน่าใช้งานนะครับป่ะเราดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันว่าในห้องโดยสารของเขาจะสวยขนาดไหนป่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกัน ครับผมท่านผู้ชมนี่ผมเปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับภายในห้องโดยสารของรถ MAZDA สองนะครับคันนี้นะครับภายในของเขาจะเป็นโทนดำหมดเลยนะครับโทนดำทุกจุดเลยครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังแท้เลยครับผมบอกเลยนะนี่โอ้โหนี่ คอนโซลหรือว่าหน้ากากวิทยุเนี่ยทางเจ้าของเดิมครับหุ้ม Kevlar มานะครับตรงนี้พวงมาลัยก็หุ้ม Kevlar มา ตรงสวิตช์ ปรับกระจกหรือว่าพานักเท้าแขนนี่ก็หุ้ม Kevlar มานะครับ นี่แป้นหัวเกียร์นะครับก็ Kevlar นะครับโอ้ เอาง่ายว่าเราเขาทำ Kevlar มานี่ตรงช่องแอร์ก็เป็น Kevlar นะครับตรงนี้ ซ้ายขวานะครับผมบอกเลยว่าเขาทำมาได้ เอ้ยน่ารักดีเอาไปว่าได้เท่อะได้ได้ได้เต็มสูบได้ครบเลยนะ เอาง่ายว่ารถคันนี้มันเฟี้ยวอ่ะผมบอกเลย เป็นรถอีโคคาร์ที่เฟี้ยวเลยนี่ผมบอกเลยนะครับนี่มาดูกันครับผมพวงมาลัยพวงมาลัยสามก้านหุ้ม Kevlar นะครับตรงกลางเป็น Airbag เอส อาร์ เอส นะครับตรงนี้ multifunction นะครับโอ้ ควบคุมนะครับเสียงจากพวงมาลัยนะครับตรงนี้นะนี่ตรงนี้ก็จะเป็น ซี ดี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าโอ้ยมันใช้งาน มันเป็น standard จากโรงงานเลยครับผมบอกนี่นะครับ อ่านี่ท่านประธานนะครับท่านประธาน อ่าฮะ ผมบอกเลยว่าเอ้ย ครบมันครบนะครับไม่ขี้เหร่นะครับผมบอกเลยนะออกแบบมาได้ลงตัวสวยงามนะครับรถเล็กๆกระทัดรัดดีนะครับรถคันนี้นะครับอืมผมบอกเลยว่านี่นี่ครับ เขาติด Defi มาให้หกตัวนะครับหกตัวแต่ผมไม่รู้ว่าตัวไหนใช้ได้บ้างนะครับตรงนี้ ผมบอกเลยหรือว่าติดมาเพื่อความสวยงามก็ไม่รู้นะครับตรงนี้แต่ผมบอกเลยว่ารถผมก็ติดนะครับ นะฮะ ผมบอกเลยนะว่ารถคันนี้นะรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับใช้งานมาแล้วนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรนะครับ รถปีสองรถสิบปีรถสิบปีนะครับวิ่งอ่ะ ใช้งานมาเอาตีไปเลย ปีละหมื่นหกเดือนละพันหกร้อยกิโลโอ้ถือว่าใช้งานน้อยนะครับผมบอกเลยนะคำนวณแล้วก็เฉลี่ยเลยใช้งานน้อยมากนะครับนี่ดูผ้าหลังคานะครับ ผ้าหลังคานี่โอเคเขาอาจจะลงยันมานะครับทางผมก็มีการทำความสะอาดให้อาจจะเป็นขุยนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคในการใช้งานอยู่แล้วนี่ไม้บังแดดนี่ครับโอ้โห ใสๆเลยบอกแต่ว่า ไม่เปื้อนนะครับไม่ดำผมบอกเลยนะ ไม่ดำไม่ดำนะโอ้โหเว้ย สิ่งอำนวยความสะดวกมานะครับจะมีนะครับช่องวางแก้วนะครับ power outlet ช่องเสียบ power outlet นะครับตรงนี้ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับมีครบนะครับตรงนี้โอ้ นี่ช่องวาง เออ ช่องวางของง่ายๆเนี่ยตรงนี้วางของอะไรวางตรงนี้เลยสะดวกสบายนะครับตรงนี้ ช่องวางแก้วก็จะมีแผงประตูก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ข้างโอ้สี่แก้วสี่จุดเลยผมบอกเลยว่าเฮ้ยไม่ออกแบบมาได้ลงตัวนะครับลงตัวเลยนะ มาเราดูห้องโดยสารแถวแรกเสร็จแล้วครับหรือว่าตอนที่หนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สองกันนะครับว่า ห้องโดยสารแถวที่สองเขาจะกว้างขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันปะ ครับท่านผู้ชมผมเข้ามาในห้องโดยสารแถวที่สองของรถ MAZDA สอง นะครับ Spirit Sport ปี สองพันสิบเอ็ดคันนี้นะครับ ผมเข้ามาแล้วนะครับโอเคมัน รู้สึกว่า โอเคนะครับผมว่าโอเคโอเค headroom legroom ผมนะครับ สบายเลย แล้วอีกอย่างนะครับเขาเป็นเบาะหนังนะครับเข้ามาแล้วนะครับ นี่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 นั่งแล้วสบายเอาไงว่าสบายครับผม สบายเลยผมคิดเลยว่า สีนะครับสีนะครับสีสีผมตอนนี้สภาพตอนนี้ มันก็ ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ภายในผมให้เต็มร้อย เพราะผมชอบเบาะหนังนี่ครับเบาะหนังก็คือแบบเบาะมาเนี่ยไม่มียุบเลยนะครับนี่ไม่มียุบ สบายครับผมชอบ ได้แน่นอนครับผมเอาง่ายว่ารถคันนี้นะครับผมบอกเลยตอบโจทย์กับลูกค้านะครับที่หารถอยู่แล้วก็ผ่อนไม่แรงผมบอกเลยนะครับรถคันนี้ผ่อน ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย แต่คันที่ผมทำมาทำคลิปก่อนประมาณ ห้าพัน คันนั้น แต่คันนี้ผมบอกเลยไม่เกิน สี่พันห้าร้อย ท่านผู้ชม ท่านที่ท่านผู้ชมที่เงินเดือน หมื่นหนึ่งพัน เงินเดือนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ ออกรถคันนี้ได้ครับ ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ ผมบอกเลย ซื้อคนเดียวได้เลยนะตรงนี้ ไป เราดูรอบคันเรียบร้อยแล้วครับ ภายในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้ว ภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านท้ายเราก็ดูกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเรา ไปทดลองขับรถกันดีกว่า ว่า ช่วงล่างรถคันนี้จะส่งมาแบบเนี้ย จะดีขนาดไหน แล้วอัตราเร่งของเขาเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อยสาม แรงม้า จะตอบโจทย์ตอบสนองแค่ไหน เดี๋ยวเราไปทดลองขับรถกันปะ ครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมนะครับ อธิบายหรือว่าบอกเอกลักษณ์ของรถคันนี้แล้วทุกจุดนะครับ ทั้งนอกใน นอกในภายในห้องเครื่อง ภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองขับรถกันดีกว่านะครับ นี่ผมบอกเลยนะ เข้ามาแล้วนี่ผมว่าเอ้ยรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ มีการจัดส่งมานี่ครับผมว่า มันก็เป็นปกตินะครับ ผมเลยผมก็ให้ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะง่ายๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ในอัตราใน ความรู้สึกที่ผมเขาขับรถซิ่งอยู่นะครับ ผมก็ขับรถโหลดเหมือนกันนะผมก็ให้เต็มร้อยแล้วกันนะ ตรงนี้
วันนี้ช่วงล่างสปริงโหลด
อืมสปริงโหลด ใครอยากได้รถคันนี้หรือว่าอยากทดลองขับนะครับ ติดต่อเซลอาร์ตได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า เข้ามาคุยกันเขาเข้ามาเราทดลองขับรถนะครับ ว่าเอ้ยรถมันดีเว้ยรถมันไม่ดีเว้ยอะไรเนี้ย เราไม่ได้บังคับให้ลูกค้าซื้อนะครับ แต่ลูกค้ามีสิทธิ์เลือก ผมก็เลยโอเค มา มาทดลองขับรถกับผมดีกว่า นะ คลิปทุกคลิปที่ผมทำให้ท่านผู้ชมดูมันเป็น guideline นะครับ ผมบอกเลย เป็นแนวทางนะครับเนี่ย ผมบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองเหยียบรถคันนี้กันดีกว่านะ ผมบอกเลยว่า เกียร์ smooth มากเปลี่ยนปกตินะครับ ผมบอกเลยนะ เรามาสรุปราคา <laughs> เรามาสรุป ความน่าใช้งานกันดีกว่านะครับ รถคันนี้นะครับ สีนะครับผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงล่างผมให้เต็มร้อยอ่ะ เครื่องเกียร์ผมให้เต็มร้อยเลยนะครับ ภายในผมให้เต็มร้อยนะครับ สรุปรถคันนี้น่าใช้งานนะครับ ใครที่สนใจนะครับรีบ กดเบอร์โทรศัพท์นะครับ ติดต่อเซลล์อาร์ตช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับ ผมฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้เซลล์อาร์ตด้วย ป่ะ เราไปฟังราคากันดีกว่า ป่ะ เป็นไงล่ะท่านผู้ชม หลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทดลองขับรถมาแล้วนะครับ โอ้โห ได้รู้ถึงช่วงล่างนะครับ ได้รู้ถึงอัตราการเร่งนะครับ ว่ารถ MAZDA สอง หนึ่งจุดห้า Spirit Sport ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับ ช่วงล่างเป็นยังไง เต็มร้อยนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง เต็มร้อยนะครับโอ้ยมันน่าใช้งาน ผมบอกเลยนะ มันน่าใช้งาน ใครหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ก่อนที่เราจะปิดรายการ เรามาฟังราคากันดีกว่านะครับ ว่าผมขายให้เท่าไหร่ รถคันนี้นะครับ เปิดตัวนะครับอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่วันนี้ชั่วโมงนี้นะครับ ผมเอามาขายท่านผู้ชมนะครับ สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นครับนะครับ สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น ผ่อน สี่พัน ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย ใครอยากได้รถคันนี้นะครับ ติดต่อเซลล์อาร์ช่องทางการติดต่อได้ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ก่อนจบรายการ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เซลล์อาร์ตด้วย วันนี้เซลล์อาร์ตขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม